ซึ่งบอกได้เลยว่า เชื่อว่าทุกคนที่มาฮอลล์ในวันนี้เนี่ยเป็นคนรักตัวเองรักสุขภาพกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และที่อิงจะมาแนะนำเนี่ยบอกได้เลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีวิธีดูแลตัวเองที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ อาจจะได้ผลบ้างละไม่ได้ผลบ้างละอะไรอย่างนี้ แต่ว่า บอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะได้ผลอย่างตรงจุดและชัวร์มากด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Shining Collagen ของเรานั่นเองค่ะอ่าบางคนฟังว่าเอ๊ะ Shining Collagen บางคนเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าได้ผลยังไงนะคะ อิงมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเนี่ยใช้อยู่ด้วย แล้วเขาจะมาช่วย confirm นะคะว่า Shining Collagen ของเราเนี่ยดียังไงค่ะ ขอเชิญพบกับคุณพลอย เดอะกิ๊กเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอื
สวัสดีค่ะ
มสวยจริงๆเลยนะคะอิงเนี่ยก็ติดตามผลงานของคุณพลอยด้วยนะคะอ่าตอนนี้คุณพลอยเนี่ยอิงติดตามตั้งแต่เดอะกิ๊กเลยตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่บ้างคะผลงานในตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็จะมีรายการ Duo Chic ค่ะ ทางทางช่อง
อ่ะ
Chic Channel นะคะ True Vision สามหกศูนย์ ค่ะ แล้วก็มีรายการ Lollipop ค่ะ ทาง จี เอส ที วี ค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าคุณพลอยเนี่ยทำงานเนี่ยแทบทุกวันหรือเปล่าคะ
ก็คือก็มีทั้งงานงานในวงการ แล้วก็มีเรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วยก็เรียกว่าทำทำแทบทุกวันค่ะ แต่ก็ไม่เหนื่อยอะไรมากค่ะ
อืมทำงานทุกวันแต่ว่าผิวยังใสยังสวยเป๊ะอยู่เลยอ่ะอย่างนี้แสดงว่าคุณพลอยต้องมีเคล็ดลับแล้วแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับของคุณพลอยเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ที่คอลลาเจนเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะก็เริ่มจากการที่พี่แพรเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะเขาให้พลอยช่วยโฆษณาผลิตภัณฑ์ลงใน ไอ จี แล้วเราก็เอออ่านสรรพคุณอะไรอย่างงี้ที่พี่แพรส่งให้มาก็เลยรู้สึกแบบเออลองชิมดูหน่อยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจากรูปกล่องเงี้ยมันก็จะน่ากินใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นรสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรแบบนี้ซึ่งเราชอบรสชาตินี้อยู่แล้วก็เลยลองชิมค่ะหลังจากนั้นมาก็รู้สึกแบบว่า
ใช่
คือทานเข้าไปครั้งแรกมันก็ไม่ใช่ว่าขาวนี่ก็จะเวอร์ไปมันจะทานเข้าไปครั้งแรกนี่จะรู้สึกแบบว่า ตื่นมาหน้ามันรู้สึกสดใสขึ้นนะคะ
มันใสๆขึ้นเลยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับร่างกายของเราได้วิตามินเข้าไปอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องเหมือนแบบมันสดใสขึ้นต้องทารองพื้นหนาหรืออะไรแบบนี้นะคะ
อ่าใช่คือบางทีเราทานอาหารอย่างเดียวไม่พอไงก็ต้องมีอาหารเสริมด้วยนะคะแล้วก็คือคุณพลอยเนี่ยสวยจากภายในแล้วเนี่ยภายนอกก็ใช้สำหรับตัวของเราด้วยหรือเปล่า
ก็เลยติดใจ ใช่ค่ะ เอ่อภายนอกนะคะก็จะมีเรื่องของการเอ่อชุดดูแลผิวสปาค่ะ
ใช่
ซึ่งปกติพลอยก็ ไม่ชอบทำสปาไม่ได้เรียกว่าชอบอยากไปทำสปาแต่ว่ารู้สึกแบบขี้เกียจมากเลยเพราะว่าสปาเนี่ยมันจะต้องแบบไปรอนานแล้วก็จะโดนพอก่ตัวอะไรเปียกๆนานๆต้องอาบน้ำต้องอะไรอย่างนี้คือกว่าจะทำเสร็จก็ต้องมีสามสี่ชั่วโมงใช่ก็เลยลองเลือกผลิตภัณฑ์ของ
อืม ใช อืม
Shining นะคะมาใช้ดูก็จะเป็นเซ็ตสปา บำรุงผิวค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น scrub ที่ทั้ง scrub ไปด้วยแล้วก็มาร์กไปด้วยได้เลยนะคะ สิบห้า นาทีเอง ใช
ใช่แล้วค่ะก็อันนี้ก็จะ
่
scrub แล้วก็มาร์กอย่างที่บอกใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นสบู่ด้วยนะคะตัวสบู่ก็จะเป็นแบบเหมือนคือยังไงเราอาบน้ำแล้วก็ใช้สบู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวที่มันบำรุงผิวด้วยเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ อืม ใช่ สำหรับสอ่าสบู่ตัวนี้เนี่ยก็คือ Shining Soap ของเราเนี่ยนะคะ เหมือนที่คุณพลอยบอกไปคืออาบไปปุ๊บเนี่ยคือผิวเคลียร์เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอาบไม่พอ Lotion ด้วย
ถูกต้องค่ะอันนี้ Lotion นี่ดีมากเพราะว่าทาแล้วรู้สึกผิวนิ่มเลยเพราะปกติพลอยจะเป็นคนผิวแห้งมากครีมตัวไหนนี่ก็จะเอาเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
อืม อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าทำงานเนี้ยออกมีออกแดนอะไรอย่างนี้มีภาคสนามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าคุณพลอยเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครบเซตเลยนะ คุณพลอยยังเลือกผลิตภัณฑ์ของเราอย่างครบเซตเลยนะคะ แล้วก็ได้ผลแบบสวยเป๊ะมากเป๊ะมากๆขนาดนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคุณลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะคะ ต้องมาดูได้เลยค่ะสำหรับ ShiningColllagen ของเรานะคะ แล้วก็บางคนอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะคอลลาเจนเราดียังไงนะคะเดี๋ยวมีพี่พิตตี้คนสวยจ้ายืนแจกคอลลาเจนให้นะคะ หรือใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยลองชิมได้เลย จะได้รู้ถึงความเป็นคอลลาเจนเนี่ยเอ้ยกินแล้วสดชื่นยังไง ดีขึ้นยังไงนะคะ หรือว่าจะมาที่บูธของเราได้เลยนะคะ ที่เสาต้นที่ ยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ หรือโซนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะอ่ะสำหรับในตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณพลอยเนี่ยทั้งสวยเป๊ะขนาดนี้ แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างครบเซตขนาดนี้นะคะแหมคนอื่นๆเนี่ยถ้ามีคุณพลอยเป็นไอดอลเหมือนอิงนี่ก็มีคุณพลอยเป็นไอดอลนะชอบมากอะคือดูเดอะกิ๊กนี่แบบชอบอะนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ ShiningColllagen ของเรานั่นเองค่ะ โอกาสนี้ขอบคุณคุณพลอยมากๆเลยนะคะ ก็ขอเชิญเจ้าของแบรนด์ของเรานะคะ ShiningColllagen มามอบ gift set ให้กับคุณพลอย เดอะกิ๊กเลยค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนผิวตัวเองเนี่ยบางทีอาจจะโน่นนี่นั่นไม่ตรงจุดใช่ไหมคะ คุณพลอยยังเลือก Shining เลยอ่ะ แล้วเราเนี่ยก็ต้องเลือกด้วยปะล่ะบางคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณรักตัวเองรักสุขภาพนะคะต้องฝากไว้เลยค่ะสำหรับ Shining ของเราค่ะสำหรับในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Like a G six.